Lord, it's a gift. It's a gift.
เป็นของขวัญจากพระเจ้า
It's a gift. It's a gift.
ไม่ใช่สิ่งที่เราจะทำเองได้
It's not earned. You cannot fail your heavenly Father.
เราทำเองไม่ได้
His ears are open to your prayer.
พระเจ้าหูของพระเจ้าได้ยินคำอธิษฐานของคุณ
If you celebrate
ถ้าเราจะเฉลิมฉลอง
the gift that He has given,
ของขวัญที่พระเจ้าได้ให้เราแล้ว
He'll multiply it into your life.
แล้วคุณจะทำให้ทวีคูณเกิดการทวีคูณขึ้นจากสิ่งที่พระเจ้าให้คุณแล้ว
If you reject the rejection,
ให้เราปฏิเสธสิ่งที่เราถูกปฏิเสธมา
and you reject the shame
เราปฏิเสธความละอายของเรา
that has been spoken over your life,
สิ่งที่สร้างความละอายคำพูดที่สร้างความละอายในชีวิตของเราให้ ปฏิเสธมัน
the King of Kings will take you up
จอมกษัตริย์จอมราชันจะยก คุณขึ้นเป็นในฐานะลูก
as a son, as a promise,
เป็นคำสัญญา
as a new day
เป็นวันใหม่
and a new way.
เป็นวิถีใหม่
He will prosper your way.
พระองค์จะทำวิถีแห่งความมั่งคั่งให้กับคุณ
So I break poverty off your family line.
เราหักล้างจิตวิญญาณแห่งความยากจนที่ส่งต่อมาในสายของครอบครัวคุณ
Father, let him be a trophy of grace.
ให้เป็น trophy เป็นเหมือนกับอะไรนะ เป็นเหมือนกับไอ้คทาของความเชื่อ
Be with him on the journey.
ขอพระเจ้าอยู่กับคุณบนเส้นทางเดิน
Comfort him.
เล้าโลมคุณ
Strengthen him.
เสริมกำลังคุณ
And give him courage, Lord.
แล้วก็ให้ความกล้าหาญกับคุณ
Hallelujah.
ฮาเลลูยา
Awesome. Thank you, Jesus.
ขอบคุณพระเยซู
Hallelujah.